สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดนะคะก็จะนำเลขดับ10ล่างมาให้ดูอีก2สูตรนะคะ ดับ10ล่างนี้แอดยกตัวอย่างมาตั้งแต่งวดที่ออก191นะคะถ้าใครที่ทำขึ้นไปอีกนะคะก็ยังดับอยู่อีกนะคะอันนี้แอดยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน เรามาลองทำ สูตรที่1ก่อนนะคะเราจะเริ่มทำสูตรที่1เสร็จแล้วค่อยมาทำสูตรที่2นะคะว่า งวดถัดไปนะคะจะดับ10ล่างตัวไหนบ้างนะคะเอามาทำสูตรที่1นะคะสูตรที่1เราจะใช้10ล่างบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก6คงที่นะคะ10ล่างอันนี้ก็คือเลข5นะคะ5บวก5แล้วก็บวก6คงที่แบบนี้นะคะ5บวก5เป็น10 10บวก6เป็น16เอาแค่เลข6นะคะอันนี้คือเลข6นะคะคือเลขดับ ที่จะไม่มาในหลัก10ล่างหลัก10ล่างออก0 9นะคะคือเลข0ก็คือดับเลข6ก็อยู่นะคะต่อไปค่ะใช้หน่วยล่างก็คือ0บวก0แล้วก็บวก6คงที่นะคะก็บวกกันได้6นะคะทุกคนได้6 6จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะออก0 6อันนี้ก็เข้านะคะ ต่อไปค่ะ0เหมือนเดิมค่ะ0บวก0นะคะ10ล่างบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก6คงที่นะคะ บวก6คงที่แบบนี้นะคะ ก็จะได้6นะคะ6จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะทุกคน ยังดับอยู่นะคะต่อไปนะคะ0เหมือนเดิมค่ะ0บวก0แล้วก็บวก6คงที่นะคะก็จะเท่ากับ ได้6นะคะเอา6นะคะ6จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็อันนี้ก็ดับอยู่นะคะต่อไปใช้เลข9นะคะ10ล่างก็คือเลข9บวกกัน2ครั้ง9 9เป็น18 18 18บวก6เป็น24ใช้แค่เลข4นะคะเลข4จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะทุกคนออก6 1นะคะ เลข4ไม่มาฉะนั้นก็ยังดับอยู่นะคะ ต่อไป6บวก6นะคะทุกคนแล้วก็บวก6คงที่6 3นะคะได้18เอาแค่8นะคะ8จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้มาที่5ดับ8นะคะโอเค ต่อไปนะคะยก5ลงมา2ครั้งนะคะแล้วก็บวก6คงที่ได้16เราก็ใช้แค่เลข6นะคะเลข6จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะเพราะฉะนั้น รอบนี้ก็ดับอยู่นะคะต่อไปค่ะ1บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก6ก็ได้8นะคะ8จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็ดับอยู่นะคะทุกคนต่อไปค่ะนำ4บวก4 4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14ใช้แค่4นะคะเป็น ตัวเลขดับนะคะผลออก83ออกที่84ก็ยังดับอยู่นะคะต่อไปค่ะ8บวก8ค่ะ8บวก8แล้วก็บวก6คงที่แบบนี้นะคะ8บวก8แล้วก็บวก6คงที่8 8 16นะคะ 16เป็น22 16บวก6เป็น22ก็ใช้แค่2นะคะ2ไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็ยังดับอยู่นะคะมาที่7นะคะ2คือเลขดับนะคะต่อไปคือนำเลข7 10ล่างบวกกัน2ครั้งนะคะก็บวก6 7บวก7ได้14 14บวก6ได้20ใช้เลข0นะคะเป็นตัวเลขดับของเราในงวดนี้ ผลออก50นะคะ0ไม่มาในหลัก10ล่างอันนี้ก็ดับอยู่นะคะงวดที่จะถึงนี้นะคะจะดับตัวไหนเรามาทำกันเลยค่ะก็คือยก5ลงมานะคะ10ล่างบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก6คงที่5บวก5เป็น10 10บวก6เป็น16 6จะไม่มาในงวดนี้หรือเปล่าจะดับอยู่อีกงวดไหมนะคะอันนี้ก็คือสูตรแรกนะคะสูตรที่2กันเลยค่ะทุกคนสูตรที่2เราจะใช้10บนบวกกัน2ครั้งแล้วบวก4คงที่นะคะ10บนก็คือเลข1บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก4คงที่นะคะ1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6นะคะ6จะไม่มาในหลัก10 10ล่างนะคะอันนี้ดับอยู่นะคะต่อไปค่ะ10บนคือเลข4นะคะบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก4คงที่4 3 12ก็2จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็ยังดับอยู่นะคะเพราะว่ามาที่06นะคะต่อไปค่ะเลข1ค่ะบวก1บวก4คงที่นะคะได้6 6จะไม่มาในหลัก10ล่างอันนี้ก็ยังดับอยู่นะคะ รอบต่อไปค่ะ หลัก10บนก็คือเลข9บวกเลข9นะคะอาจจะดังค่ะ สุนัขไล่กัดกันแล้วบวก4นะคะ9 9เป็น18นะคะ18บวก4เป็น22นะคะก็คือเลข2นะคะ2จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะมาที่9ก็2ก็คือเลขดับอยู่นะคะต่อไปใช้เลข0ค่ะ0บวก0แล้วก็บวก4คงที่นะคะก็จะได้4 4จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะ4นะคะ ก็คือเลขดับของงวดนี้นะคะต่อไปค่ะ นำเลข1คือหน่วยบนนะคะบวกกัน2ครั้งนะคะก็บวก4คงที่4 5 6ก็ได้6นะคะ6นะคะ6นะคะก็คือ6จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็ดับอยู่นะคะทุกคน รอบต่อไปค่ะก็คือหลักหน่วยบนหน่วยบนก็คือเลข0นะคะ0บวก0นะคะแล้วบวก4คงที่ก็คือเลข4นะคะ4จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็ถูกต้องนะคะต่อไปค่ะ นำ9บวกกับ9แล้วก็บวก4นะคะได้22ก็คือเลข2นะคะจะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะอันนี้มาที่42ก็เลข2ก็ยังดับอยู่นะคะต่อไปค่ะทุกคน ใช้เลข8นะคะ บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวก4นะคะ8 8 16บวก4เป็น20ก็คือเลข0จะไม่มาในหลัก10นั่นเองค่ะ10ล่างนะคะออก83นะคะอันนี้ก็ยังดับนะคะต่อไปค่ะ หน่วย10บนก็คือเลข3นะคะทุกคน3บวก3แล้วก็บวก4คงที่3บวก3เป็น6 6บวก4ได้10นะคะก็คือเลข0 0จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะออก75อันนี้ก็ดับอยู่นะคะต่อไปค่ะ0นะคะบวก0แล้วก็บวก4คงที่ก็จะได้4 4จะไม่มาในหลัก10ล่างนะคะออกที่50อันนี้ก็ดับอยู่มางวดปัจจุบันที่จะถึงนี้นะคะในงวดวันที่16ตุลา65นี้นะคะเราก็จะใช้10บนนะคะบวกกัน2ครั้งบวก4คงที่6บวก6เป็น12 12บวก4เป็น16นะคะก็ใช้แค่เลข6นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นดับ10ล่างเลข6จะไม่มานะคะทุกคนทั้ง2สูตรเลยค่ะก็คือเลข6นะคะทุกคน ไปปรับใช้นะคะแอดว่า6ก็น่าจะดับอยู่นะคะงวดนี้ นะคะฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะดับ10ล่างต่อไปแอดจะทำสูตรดับหน่วยล่างให้ดูนะคะเพราะว่าบนเด่นบนเด่นล่างเราทำไปแล้วนะคะต่อไปเราทำเลขดับกันนะคะทุกคนฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ